สวัสดีครับ มาแบบสุดไม้มาแล้วครับ วันนี้นะครับผมขอจัดทำคลิปเป็นคลิปช่วงพิเศษนะครับของเรานะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับจักรยานพับสัญชาติไทยนะครับยี่ห้อ FiKA ครับผมนี่ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านก็คงเคยได้ยินชื่อยี่ห้อนี้มาแล้ว หรือหลาย ๆ ท่านก็อาจจะยังไม่คุ้นหูกับแบรนด์ FiKA นะครับ วันนี้นะครับ ก็ทำคลิปนี้ถือว่าเป็นการฉลอง ความสำเร็จก้าวที่1นะครับของแบรนด์ FiKA ครับผม ในวันนี้นะครับก็ขอแนะนำ แบรนด์นี้แบบจริงจังกันนิดนึงหลังจากที่เราทำทั้งรีวิวทั้งรีวิวอะไรไปเยอะพอสมควรและกับรถแบรนด์นี้นะครับ วันนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องของรายละเอียดของแบรนด์นี้กันดีกว่านะครับ FiKA เนี่ย เป็นจักรยานพับสัญชาติไทยนะครับ ก็คือเจ้าของแบรนด์เป็นคนไทยนะครับ ทำแบรนด์โดยบริษัท นาวไบจำกัดประเทศไทยนะครับ ซึ่งนาวไบเป็น Authorized Distributor เจ้าเดียวนะครับ ของ Dahon ในประเทศไทยนะครับ ผมขอย้ำครับเป็น Authorized Distributor Dahon เจ้าเดียวในประเทศไทย พูดง่ายว่าเขาทำแบรนด์ Dahon นะครับ ที่ถูกต้องได้ license ครบทุกอย่างจากบริษัท Dahon นะครับ ตอนนี้ก็มาสร้างแบรนด์ตัวเองนะครับ เพื่อเติมเต็มตลาดในส่วนที่ยังต้องการจักรยานพับอยู่นะครับ ก็ ตัวแบรนด์ FiKA เองเนี่ย FiKA เนี่ยถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นภาษา Swedish นะครับ จริงๆเนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ย ต้องบอกว่าเมื่อวานก่อนดีนะครับ ก็ผมได้มีโอกาสพบกับ ว่าที่ลูกค้าที่เป็นชาวต่างประเทศนะครับ ก็มาคุยที่ร้านนี่แหละ ผมพยายามฟังอยู่นานมากว่าภาษาเขาพูดภาษาอะไรนะครับ ผมก็บอกไม่ออกหรอกรู้แต่ว่ามันต้องเป็นภาษาอังกฤษแน่ๆแหละ แต่สำเนียงอาจจะแบบมันก็ตามแล้วแต่ภูมิประเทศเขานะครับ ว่าเขาประเทศไหน ทีนี้เขาพูด ชื่อรุ่นเนี่ยเป็นแฟรเป้แล้วก็เลยโอเค เฮ้ยแปลว่าเขาก็รู้จักแบรนด์นี้เช่นกันนะครับ แต่ว่าก็มีลูกค้าหลายท่านที่รู้จักกันเวลาเราคุยก็จะบอกพี่แบรนด์ FiKA เป็นของที่ไหนยังไงมายังไงเลยครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาคุยกันนะครับ ขออนุญาตหาตัวช่วยเราหน่อยดีกว่าครับผม เก้าอี้เรานะครับ นี่นะครับ โอเค นะครับ FiKA เนี่ยก็อย่างที่บอกครับเป็นแบรนด์จักรยานของบ้านเราเองนี่แหละนะครับทำโดยดาวไบนะครับ ก็ดีไซน์เฟรมและ ตัวจักรยานโดยบริษัทที่ ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็นบริษัทชั้นนำ ในด้านจักรยานพับเลยนะครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่าค่ายนี้เขาจริงจังมากๆนะครับ ส่วนโรงงานที่ผลิตให้ทางบริษัทนี้เนี่ยก็ทำอยู่ที่ประเทศจีนนะครับ ในเมืองเซินเจิ้นนะครับ ซึ่งถ้าพูดถึงเซินเจิ้นเนี่ยก็เรียกว่าเป็นตัวท็อปของจักรยานโรงงานจักรยานในประเทศจีนแล้วนะครับ ทำไมเราถึงแนะนำตัวนี้ล่ะ บอกก่อนว่าตัว FiKA เองเนี่ยนะครับเราได้ร่วมงานกับบริษัทนาวไบมานานแล้วครับผมรู้จักบริษัทนี้มาตั้งแต่ปี 13 นะครับแต่ได้ร่วมงานจริงๆอ่ะปี 14 นะครับโดยก็เลยได้ขายสินค้าให้เขานะครับแล้วก็ มีการติดต่อ contact กันตลอดในเรื่องของสินค้าในเรื่องของการดูแลลูกค้านะครับก็ทำให้เรามีความมั่นใจว่า ทางบริษัทนาวไบเนี่ยก็ดูแลทั้งฝั่ง end user และก็ฝั่งที่เป็น dealer อย่างพวกผมเนี่ยได้ดีมากๆนะครับเราก็เลย มาคุยกันในเรื่องของรายละเอียดของรถคันนี้แล้วก็ พอดูงานเนี่ยที่มาในรถแรกๆนะครับตัวเนี้ยตัว Liberty ที่เป็นสีเงินลายสีเทาเนี่ยนะครับ เป็นตัวล็อตแรกนะครับที่เข้ามาเลยซึ่งณตอนนี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะหมดไปแล้วในสีล็อตแรกแล้วก็มีล็อตใหม่เข้ามานะครับอีก3สีนะครับ เราก็เลยอย่างที่บอกครับก็ขอฉลองความสำเร็จก้าวแรกให้เขาก่อนแล้วกันกับคลิปนี้นะครับตัว FiKA เองเนี่ย ก็คือวางตัวในตัวแรกออกมาเนี่ยในรถราคาประหยัดนะครับจะมีใน2ซีรีส์ก็คือตัว Arabi แล้วก็มีตัว Liberty ที่เป็น16กับ20นิ้วตามลำดับแล้วก็จะมีน้องเล็กสุดเข้ามาเป็นรุ่น Frappe นะครับเป็น20นิ้วตัวประหยัด7เกียร์นะครับแต่ว่าตัวที่ขายดีสำหรับเราเนี่ยอันนี้สำหรับร้านผมนะครับก็จะเป็นตัว Liberty แล้วก็ Arabi นะครับจะขายดีเพราะว่า รถในราคาที่ไม่เกินหมื่นครับก็คือหมื่นมีเงินทอนเนี่ยนะครับ เราดูรายละเอียดเพราะเราได้แกะทุกชิ้นก่อนที่เราจะส่งลูกค้าแล้วซึ่งหลายๆคนที่มาที่ร้านเนี่ยก็จะรู้จักดีว่าการทำงานของทางเราเนี่ยมันมีความบ้าบอขนาดไหนนะครับก็คือว่าล้วงและแกะกาวทุกชิ้นนั่นแหละเราก็เลยกล้ายืนยันได้ว่าเฮ้ยสินค้าของทางฝั่งตัว FiKA เนี่ย ก็มีคุณภาพที่ คุ้มค่าการลงทุนแน่นอนรวมถึงการขายการดูแลทั้งในฝั่ง end user และก็ฝั่ง dealer เนี่ยก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับก็จะเป็นแบรนด์ไทยแบรนด์หนึ่งนะครับที่เราสนับสนุนด้วยตัวปกติผมเองเนี่ยก็สนับสนุนแบรนด์ในประเทศอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นวินซิตาหรือว่า แบรนด์อื่นๆก็ตามที่เราได้มีการจำหน่ายสินค้าให้เขานะครับอย่างเมื่อก่อนเนี่ยถ้า ย้อนกลับไปเมื่อสักปีประมาณปี 14 15 ครับช่วงนั้นเป็นช่วงที่จักรยานเติบโตฟู่ฟ้ามากเลยนะครับ น้ำมันหยอดโซ่ที่ผมจำหน่ายยี่ห้อแรกๆเลยเนี่ยยี่ห้อไบรท์นะก็เป็นของคนไทยด้วยกันเองนี่แหละแล้วก็เริ่มมียี่ห้ออื่นมาครับก็มีเชอร์ปาร์คของน้องอีกคนหนึ่งที่เอามาเจอในงานแล้วก็เอามาขายด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยก็ ในส่วนของจักรยานเนี่ยถ้าเป็นแบรนด์ไทยจริงๆเลยที่เราได้คุยกันคุ้นเคยเนี่ยก็จะเป็นตัว FiKA นี่แหละที่เราแนะนำในรถที่ไม่เกินหมื่นนะครับก็ ขอฝากแบรนด์นี้ไว้ในความทรงจำของทุกคนด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าแบรนด์นี้จะเป็นแบรนด์ที่ผมว่าเป็นก้าวแรกที่สำคัญสำหรับการพัฒนาวงการจักรยานพับในประเทศไทยครับผมก็วันนี้เฮียเป้ขอจบคลิปตัว พิเศษนี้แต่เท่านี้ครับผมพบใหม่คลิปหน้านะครับกับ การนำเสนออะไรยังไงก็แล้วแต่ที่เราจะขุดออกมานะครับวันนี้ก็ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ โอเค